สวัสดีสาวนางพาแซ่บจ้ะทุกคนจ้าเพื่อนๆ วันนี้สาวนางจะมานำเสนอเมนูของหวานจ้า สามเกลอสี่เกลอ มันก็จะมีฟักทอง อันนี้มันแก้ว มันแก้วใส่แดง ใส่ม่วง ใส่ขาว พุ้นแล้วน้อง เราก็จะมาตัก เปิดแก๊สเลยจ้าพี่น้อง อ่าฮะ แล้วเราก็จะเอากะทิลงเลยนะคะทุกคน อุ้ย หก กะทิ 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 เราจะเคี่ยวกะทิ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ สวย กะทิ แล้วก็จะมาทางนี้ กะทิเหี่ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เช็ดกะทิก่อน เปิดเลยจ้ะ เปิดแก๊ส น้ำตาลนางก็สิบ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าไม่ชอบกินหวาน แต่ชอบกินมันๆ จ๊ะเอ๋ <laughs> ก็จะมี อะไรจ๊ะ เพื่อนบ้านก็แซวมานะทุกคนว่าทำอะไรยูทูบเบอร์พะนะ สาวนางกะสิตอบโต้ไปกะสิตะโกนข้ามรั้วไปเลยพี่น้อง พุ้นละ เพื่อนบ้านตรงข้ามฝั่งโน้นนะจ๊ะ วิวสวยๆ ขอบหน้าต่าง โดโด ประจำเลยทุกคนเอ้ย <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ สาวนางทำคลิปทีไรเป็นประจำเลย เสียงจะมีเสียงซอกแซก มีเสียงในสาย เสียงในฟิล์ม เซ็งมากมาเลย มากมายก่ายกอง ท้องเรื่อง อดสาอดสมเบิ่งนี่เด้อจ้า สาวนางมือใหม่เด้อพี่น้อง หัดเฮ็ดคลิปก็ได้ อัดแบบโจ่งๆ เลย เอาน้ำตาลใส่เลยจ้า โอ้ คือโลลงหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ สิบ่เป็นน้ำเชื่อมใช่บ่เนาะ เติมน้ำ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้ำตาลกับกะทิคนละลายละลายละลาย อุ้ย เคี่ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวกะทิก่อนนะ สูตรสาวนางบ่มีหยังตายตัวเด้อพี่น้อง เฮ็ดตามใจฉันเลยเด้ ไม่มีสูตรเฉพาะตัวนะจ๊ะ สะดวกแบบใดก็ทำแบบนั้นเลย ต้มน้ำตาลใส่กะทิส่ำนั้นล่ะพี่น้อง แม่นบ่ซุเจ้าว่า เขาเจ้าเฮ็ดขายเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ตั๊ว น้ำตาลละลายเราก็จะเอามันเอาอันนี้ลงเลย บ่มีเผือกเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยละเสียใจ ปกติชอบกินเผือกนะจ๊ะ
What are you doing? I just make it nice.
แต่ไม่มีเผือก คลิปของสาวนางก็จะมีเสียงตามสายนะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ น้องใหม่หัดขับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย มันก็สิได้กะทิหัว มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เราจะมาเทใส่หน้ามัน ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ซิมดูก่อนว่ามันหวานไหม น้องเอ้ย หวานจุกๆเลย เราอะ มันอะเรานึ่งแล้วนะเพื่อนๆ สาวนางมันเรานึ่งแล้ว เฮาบ่ได้ต้มมันดิบเด้พี่น้องเอ้ย รอให้อันนี้เดือดสักนิดนึง ฟดออกๆๆๆก่อน มันฟดออกๆๆแล้วเฮาก็สิ มือก็จะไม่นิ่งเท่าไหร่นะทุกคน เป็นไรหรอก เป็นอยู่ดอก มันขึ้นอยู่ที่ว่า อันนี้บ่ มือใหม่หัดขับอะพี่น้องเอ้ย น้ำเดือด น้ำตาลรู้สึกว่าจะละลายละ น้ำตาลละลายแล้วก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะทุกคน เพราะว่ามันเราน่ะสุกแล้ว เดือด เดือด หม้อค่อยเดือด อู้ เบาแก๊สจ้า กะทิมันก็จะได้เข้มข้น
You need a big hand.
Yeah.
เสร็จแล้วเราก็จะเอามันลง มันก็จะเป็นการจบสิ้นภารกิจ จะเทบึ้มลงก็ไม่ได้นะทุกคน เอามือจับไปอย่างนี้เลย ว่าไม่ทำน้อย ทำเยอะแล้วนะเนี่ย กะหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย
Even kijken of die deur op slot zit.
เนี่ย โอ้ย ของหวาน มาเด้อจ้ะ ฟักทอง รวมกันเลย
Okie dokie.
เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่ทุกคน สีสัน สีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เห็นว่ากะได้ รอมันเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยพี่น้อง เพราะว่ามันมันสุกแล้วนะทุกคน แค่เอาอันนี้มาลงใส่กับน้ำกะทิ สาวนางเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ เลยเด้ คำใหญ่ๆ โลด มันจั่งเต็มปากเต็มคำดี เบิ่งติล่ะเพื่อนๆ เราไม่ทำเหมือนที่เขาขายนะ เราก็ทำชิ้นตาม เขาเอิ้นหยังก่อ ตามใจฉันเลยนะ เออ รอจักแป๊บหนึ่ง ให้มันเดือด แล้วเราก็จะปิดแก๊ส กำลังเดือดขึ้นบ่ น้ำกะทิกำลังเดือด อีกนิดนึง อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจสาวนางนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะจ๊ะ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะทุกคน ฝากชมด้วยนะจ๊ะ สาวนางพาแซ่บจ้าเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปใหม่จ้า สาวนางก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ฝากเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายจ้า เดือดแล้ว เดือดแล้ว